ผังเครือญาติ คือการถอดความสัมพันธ์ในเชิงเครือญาติหรือความสัมพันธ์เชิงสายเลือดของคนในชุมชน ผังเครือญาติมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจชุมชนและสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมเมืองหรือสังคมชนบท เพราะเครือญาติเป็นความสัมพันธ์ลำดับแรกของชีวิตครอบครัว และจะมีความเกี่ยวข้องกันไปตลอดชีวิต โดยเฉพาะเมื่อมีความเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว ก็จะเกิดปัญหาต่อเนื่องกันในระบบเครือญาติด้วย การเรียนรู้ชุมชนโดยใช้เครื่องมือผังเครือญาติ จึงเป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจระบบความสัมพันธ์ของครอบครัวในชุมชนและสังคม
วิธีการทำผังเครือญาติ ชุมชนก็เหมือนโรงละครโรงใหญ่ ถ้าเรายิ่งรู้จักและเข้าใจตัวละคร และเข้าใจบทบาทของตัวละคร ก็ยิ่งจะเข้าใจชุมชนได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้นการทำผังเครือญาติคือการโยงความสัมพันธ์ผ่านทางสัญลักษณ์ง่ายๆ แสดงถึงตัวบุคคล ระบุเพศ ระบุความสัมพันธ์ ว่าเกี่ยวดองเป็นเครือญาติกันอย่างไร คนทำงานสามารถเติมข้อมูลต่างๆ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์เกี่ยวกับบุคคลนั้นๆ เพื่อนำมาใช้วิเคราะห์ทำงานต่อ และง่ายต่อการไปทำความรู้จักตัวจริง ตามที่ปรากฏอยู่ในผังเครือญาติ นอกจากนั้นยังสามารถอาศัยความสัมพันธ์ผ่านการเป็นเครือญาติกันของคนในชุมชน จากการมีส่วนร่วมกันในชุมชนในการทำงานพัฒนา
สำหรับสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแผนผังเครือญาติมีดังนี้ วงกลมใช้แทนผู้หญิง สามเหลี่ยมใช้แทนผู้ชาย วงกลมและสามเหลี่ยมถูกขีดฆ่าแทนการตายของบุคคลนั้นๆ สามเหลี่ยมและวงกลมมีวงกลมเล็กตรงกลาง แสดงว่าป่วย สามเหลี่ยมและวงกลมสีทึบ คือผู้ให้ข้อมูล สามเหลี่ยมเท่ากับวงกลม แสดงว่ามีการแต่งงานกัน สามเหลี่ยมไม่เท่ากับวงกลม แสดงว่ามีการหย่าร้างกัน สามเหลี่ยมซิกแซกกับวงกลม คือบุคคลนั้นมีปัญหากัน มีสามเหลี่ยมแทรกอยู่กลางระหว่างสองวงกลม แทนการมีภรรยาสองคน การโยงระหว่างสามเหลี่ยมและวงกลมแยกออกมา แสดงว่าครอบครัวนั้นมีบุตร การเชื่อมโยงแยกออกมาเป็นหลาย ๆ ครอบครัว และมีเส้นประครอบ แสดงว่าเป็นสมาชิกที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
สวัสดีครับพวกเรากลุ่มผังเครือญาติ วันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ชุมชนตะวันใหม่จังหวัดขอนแก่นวันนี้นะครับผมเรามาลงพื้นที่นะครับผมเพื่อทำผังเครือญาติของเรานะครับผมไปรับชมกันเลย
แม่ชื่อนางสายดุลงบบุดา ชื่อเล่นแม่ติ๋มเนาะอายุห้าสิบเจ็ดปี ปัจจุบันแม่ก็อาชีพแม่บ้าน แต่อาชีพเสริมแม่ก็ช่วยทำงานสหกรณ์อาชีพก็ เป็นกรรมการกองทุนกรรมการชุมชนค่ะ
แม่ก็นางนิตยาตุลากัน อาชีพเสริมของแม่ก็คือแม่บ้าน แม่ก็ทำงานช่วยชุมชน เป็นกรรมการสหกรณ์ เป็นกรรมการเก็บเงินกองทุนวันละบาท ค่ะ อายุแม่ก็หกสิบแปดปี
ผังเครือญาติครอบครัวแม่นิดและแม่ติ๋ม ประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ดังนี้ นายอ้วนโสภาแต่งงานกับนางแก้วมะลิ ทั้งคู่มีอาชีพทำไร่ทำสวน ในปัจจุบันทั้งคู่เสียชีวิตแล้ว ซึ่งทั้งคู่ได้ให้กำเนิดบุตรทั้งสามคนดังนี้ คนที่หนึ่ง นายอร่ามมีอาชีพทำไร่ทำสวน เป็นโรคความดัน ในปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ซึ่งในตอนนั้นได้แต่งงานกับนางโกศล เป็นนักการภารโรง ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับในเวลาต่อมา โดยทั้งคู่ได้ให้กำเนิดบุตรทั้งห้าคนดังนี้ คนแรก นางสายอดุล เป็นผู้ให้ข้อมูลผังเครือญาติ ทำอาชีพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้แต่งงานกับนายวิมาน งบบุตรดา เป็นช่างไฟฟ้า เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ทั้งสองได้ให้กำเนิดบุตรสองคน ดังนี้ คนแรก นายชัยวัฒน์ แต่งงานกับนางวิภาดา ทั้งคู่มีอาชีพค้าขาย มีลูกหนึ่งคนคือ นายสุภวิทย์ บุตรคนที่สอง ซึ่งเป็นแฝดชายหญิง นายธีรพัฒน์และนางสาวธีรดา เป็นนักศึกษามข บุตรคนต่อมาของนางโกศลและนายอร่าม คือ นายอนุสิน แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน คนที่สาม นางพิมสอน แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน คนที่สี่ นางจันฉาย แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน และคนที่ห้า นางโสภา แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน บุตรคนกลางของนายอ้วนและนางแก้ว คือ นางอัมพร แต่งงานกับนายอุทัย เจริญสวัสดิ์ มีอาชีพทำไร่ทำสวน เสียชีวิตแล้วทั้งคู่ โดยทั้งคู่ได้ให้กำเนิดบุตรห้าคนดังนี้ คนแรก นายทรงพิษ คนที่สอง นายพิพัฒน์ แต่งงานแล้ว คนที่สาม นางรัตนา แต่งงานแล้วมีลูกสี่คน คนที่สี่ นางบุษบา แต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคน คนที่ห้า นายปัญญา แต่งงานแล้วมีลูกสองคน ซึ่งบุตรคนที่สาม สี่ และห้า อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนม บุตรคนสุดท้องของนายอ้วนและนางแก้วคือ นางนิตยาเป็นผู้ให้ข้อมูลผังเครือญาติ ทำอาชีพแม่บ้านแต่งงานกับนายพิน ตุลากัน มีอาชีพขับรถรับจ้าง มีบุตรร่วมกันสามคน คนแรก นายเกรียงศักดิ์เป็นพนักงานเอกชนแต่งงานแล้วมีลูกหนึ่งคนคือ นางอารยา คนที่สอง นางสิริลักษณ์แต่งงานแล้วได้หย่าร้างกับนายมัคควาน บุตรสารคำ มีลูกชื่อ ขับพาพันธ์ คนที่สาม นายศักดา เป็นพนักงานบริษัท แต่งงานกับนางชยานิสา วังคีรี ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีบุตรชายหนึ่งคนคือ นายศักดิ์สิทธิ์ เรียนอยู่ชั้น ป หก ผังเครือญาติดังกล่าวจะแสดงให้เห็นว่าเส้นประสีส้มคืออาศัยอยู่จังหวัดนครพนม เส้นประสีเขียวคืออาศัยอยู่ชุมชนตะวันใหม่จังหวัดขอนแก่น และเส้นประสีม่วงคืออาศัยอยู่บ้านโนนตุ่นจังหวัดขอนแก่น
ประโยชน์ของการทำผังเครือญาติ หนึ่ง เป็นการใช้สัญลักษณ์แทนบุคคลและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในระบบเครือญาติ สอง ให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเครือญาติในรูปแบบสัญลักษณ์ สาม สร้างความสัมพันธ์อันดีและความสนิทสนมคุ้นเคยระหว่างผู้เรียนกับชาวบ้านได้อย่างรวดเร็ว สี่ เข้าใจโครงสร้างที่มีความซับซ้อนของหลายตระกูล และเชื่อมโยงเป็นแผนผังที่เข้าใจง่าย ห้า สามารถนำมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ เช่น พฤติกรรมสุขภาพ โรคทางพันธุกรรม เครือข่ายทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น
สรุปผลการศึกษาจากการวินิจฉัยชุมชนโดยใช้เครื่องมือผังเครือญาติ กรณีศึกษาครอบครัวแม่นิดและแม่ติ๋มทำให้ทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในระบบเครือญาติ และเข้าใจโครงสร้างของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน การทำผังเครือญาติจึงต้องเข้าใจสัญลักษณ์ที่ใช้ทดแทนกลุ่มคนต่างๆ เช่น เพศหญิง เพศชาย คนป่วย คนเสียชีวิต การแต่งงาน หรือการหย่าร้าง เป็นต้น ในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผังเครือญาตินั้น ต้องเก็บรวบรวมและสอบถามผู้ให้ข้อมูลหลักที่รู้เรื่องเป็นอย่างดี หรือเรียกว่า Key Informant เพื่อที่จะนำข้อมูลการเชื่อมโยงระหว่างครอบครัว มาทำการเชื่อมโยงเป็นแผนผังที่เข้าใจง่าย การวินิจฉัยชุมชนโดยใช้เครื่องมือผังเครือญาติ ยังทำให้ทราบถึงเครือข่ายทางสังคม Social Network หรือ Supporting Network ที่สำคัญคือทำให้สามารถเข้าใจสภาพทางสังคมของครอบครัวที่เป็นกรณีศึกษาได้
Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? Like you need to light my life. If you need me anytime, you know I'm always right by your side.